สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือ Twin Flame Love Reading EP ที่ 24 แล้ว Twin Flame หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะ เป็นคู่แฝดคู่แท้ คู่เหมือนทางจิตวิญญาณนะคะ ซึ่ง จำนวนปริมาณน่าจะ1ในพันนะคะ ของคู่รักมากกว่านะ เราก็จะเห็นตัวอย่างกันทั่วโลกแหละนะว่ามีหลายๆคู่ที่ครองคู่อยู่กันมานานนะคะ อาจจะตกหลุมรักเร็ว หรือว่าอาจจะนานกว่าจะได้เจอกัน แต่ว่าได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตนะคะ วันเสียชีวิตก็อาจจะเป็นวันเวลาเดียวกัน เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน หรือว่าเสียชีวิตบนเตียงเดียวกันด้วยก็มีนะคะ ซึ่งอันนี้หายาก แต่ที่ยากยิ่งกว่าก็น่าที่จะเป็นรักแท้นั่นแหละนะคะ Twin Flame คุณอาจจะ รู้สึกถึงเขา รู้สึกเหมือนรอใครบางคนอยู่เสมอ เขาเองก็รู้สึกถึงคน ถึงคุณนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีประสบการณ์ในชีวิต โอ้ ต้องเรียนรู้ฟันฝ่าเยอะแยะมากมาย คล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันกับคุณเลยนะ จนกระทั่งเมื่อเวลาของทั้งคู่เหมาะสม จักรวาลเพาะบ่มคุณทั้งคู่แล้ว ให้เห็นคุณค่าของความรัก ให้เห็นคุณค่าของการรอคอย แล้วคุณทั้งคู่ก็ได้เจอกันทีนี้อีกกรณีหนึ่ง Twin Flame ในที่นี้คุณทั้งคู่อาจจะได้เจอกันแล้ว แต่มีปัญหา อาจจะห้วงเวลาไม่เหมาะสม ไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3นะคะ แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับทั้งคุณและเขาเอง ที่จะต้องไปเรียนรู้ไปเติบโต นิสัยตอนช่วงแรกที่เจอกัน ปรับจูนกันไม่ได้เลย ทั้งที่ยังรักกันมากเหลือเกิน ว่าด้วยเรื่องนิสัยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3 Twin Flame จะไม่ค่อยมีเรื่องมือที่3ค่ะจะเป็นเรื่องนิสัยเฉพาะบุคคลที่ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างเรียนรู้นะคะ แยกย้ายกันไป แล้วมีเหตุให้ต้องกลับมาเจอกันใหม่ หรือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังคงคิดถึงกันอยู่เสมอ แล้วก็มีเหตุให้หวนคืนกลับมารักกันใหม่นั่นเองนะคะ พอทั้งสองฝ่ายเนี่ยเติบโตทางวิญญาณแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้กลับมารักกัน แล้วก็ได้ครองคู่อยู่ร่วมกันจนสิ้นชีวิตเลยนะคะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันมีอุปสรรคให้ต้องฟันฝ่า แต่ว่ามันจะไม่ได้มี toxic ไม่ได้มี toxic หมายถึงอยู่ด้วยกันแล้วเป็นพิษ เอาแต่ทะเลาะกัน Twin Flame เนี่ยจะมีปัญหารอบข้าง แต่พอนิสัยปรับจูนกันได้แล้ว ทุกอย่างจะดีหมด แล้วก็ปัญหารอบข้างมาจะฟันฝ่าไปได้ นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มาอยู่ด้วยกัน โอ้ยเช้าดีเย็นทะเลาะ วันนี้ดีพรุ่งนี้ทะเลาะ วันนี้เขาหาย วันนี้เราร้องไห้เขา ไปเหลวไหลไปอะไรกลับมาขออภัยรอโอ้ อย่างนี้เรียกว่า toxic relationship เขาดูถูกคุณไม่เห็นคุณค่าคุณคุณก็จะรักจะรอมันตัดกันไม่ได้ค่ะจริงๆไม่ใช่ twin flame อันนั้นเป็นคู่คามาคู่กรรมที่พวกคุณเรียกกันนะคะแต่ว่าย้ำเสมอว่ากรรมไม่มีหรอกถ้าคุณตัดสินใจที่จะตัดกรรมตัวเองออกจากคนคนนั้นนะคุณจะไม่มีวันที่ได้เจอคู่กรรมไปจนตลอดชีวิต เอาละค่ะ หวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะว่าเรื่องของ Twin Flame ขอให้คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นถ้าคุณมีนะคะขอให้ได้เจอเร็วๆเลยนะคะ เอาล่ะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะและขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์และกระดิ่ง Facebook Instagram แล้วก็ <clears throat> LINE แอดใหม่นะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปขออภัยสำหรับเสียงนะคะก็ยังเรียกได้ว่าเสียงยังนัวๆอยู่นะเพราะอ่านเพิ่งจะหายจากอาการหวัดนะคะ ขอทราบ Energy Twin Flame EP ที่ 24 Energy Twin Flame เมื่อวันนี้โดดออกมา เอาละค่ะ ไหนดูซิ Twin Flame ของคุณในเวลานี้อยู่ในที่ที่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็คุณยังไม่ได้เจอเขาเลย Twin Flame คนนี้คุณยังไม่เคยเจอเขาค่ะเป็น New Energy ในเวลานี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยมีเรื่องราวหรือว่ามีบททดสอบค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรทั้งผู้คนรอบข้างทั้งทางด้านสภาพจิตใจแล้วก็โดยเฉพาะความเชื่อทางจิตวิญญาณด้วย คุณและเขาเป็นผู้ให้ คุณและเขาเป็นคนที่ใส่ใจในความรู้สึกของคนรอบข้างแล้วก็คนที่คุณรักด้วยเสมอ แต่ทุกครั้งเวลาที่คุณใจแตกสลายเพราะคนที่คุณทุ่มเท กลับกลายเป็นตัวคุณเองเท่านั้นนะคะที่กอบเก็บซากปรักหักพังของตัวเองขึ้นมาแล้วก็สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็ดีวันดีคืนในทุกๆครั้ง แต่ใช่ว่าความเจ็บนั้นจะหายไปนะคะ มันยังคงอยู่แต่คุณไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วแต่มันจะทำให้ตัวคุณรักตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น นะคะคุณทั้งคู่เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังบ่มเพาะแล้วก็ transform rebuild เปลี่ยนแปลงตัวคุณเองใหม่แล้วก็กำลังจะอัปเกรดตัวคุณเองนะคะให้อยู่ในระดับจุดสูงสุด นะคะคุณจะแข็งแกร่งมากกว่าที่คุณเคยเป็นเลยทีเดียวนะคะแล้ว vibration เหล่านี้แหละที่กำลังจะดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน Twin Flame ของคุณอาจจะเกิดปีมังกรนะคะอาจจะเกิดปีมังกรได้นะคะ ทีนี้ energy ผู้อ่านมองดูว่า น่าที่จะ มีการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างที่เกิดจากตัวเขามากกว่า ที่จะนำพาให้คนทั้งคู่ได้เจอกันได้ เพราะในเวลานี้ energy ฝั่งคุณเหมือนคุณได้ทำตรงส่วนของคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะ คุณเปลี่ยนแปลง คุณมีความเชื่อ คุณไปทำบุญ คุณเปลี่ยน mindset คุณมีเป้าหมาย คุณมีทุกอย่างพร้อมแล้ว นะคะ ทีนี้เหลือแต่ตัวแล้วเขาแล้ว ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าเขาเองก็กำลังพยายามทำงานอย่างหนักอยู่ เพื่อที่จะได้ให้ได้เจอกับคุณเร็วขึ้น ก่อนหน้านี้ติดติดดับดับ คุณอาจจะรู้สึกถึงเขาบ้าง แล้วก็หายไปด้วยความเศร้า อาจจะรู้สึกถึงเขาบ้าง แต่กลัวอีกแล้ว แล้วก็นอนร้องไห้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีตรงนั้นหรือว่าผ่านตรงนั้นมา หรือไม่มีเลยแค่เข้ามาฟังเฉยๆ ก็ขอให้รู้ไว้ว่า Twin Flame ของคุณเขาก็ vibration เดียวกับคุณ คือเขาก็เฉยๆ ถ้าใครรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกแรงกล้าก็นานหน่อยกว่าจะเจอ ใครรู้สึกแรงกล้าว่ารู้สึกถึงเขาเหลือเกิน แล้วรู้สึกว่าเหมือนมันเคยเกิดขึ้น พอเวลาที่คุณรู้สึกว่าไอ้เรื่องตรงนี้ที่เคยเกิดขึ้นกับคุณน่ะ นั่นคือ Twin Flame เขากำลังเจอเรื่องนั้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่า Twin Flame ของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นน่ะเป็นใคร โอ้แต่ energy หลักเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่ spirit มากนะคะ spiritual มากเลยทีเดียวนะคะ ขอทราบ Energy Twin Flame EP ที่ 24 คลิป Random ไม่มีวันหมดอายุถ้าท่านใดได้พบเจอนี่คือ ข้อความหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับ Twin Flame ย้ำอีกครั้งว่าคุณยังไม่เคยเจอกันดังนั้น คลิปนี้คืออนาคตของคุณค่ะ ที่คุณอาจจะได้เจอ Twin Flame ของคุณนะ โอเค Energy หลัก Nine of Cups Ten of Pentacles The World โอเคค่ะ Page of Swords ว้าว Ten of Cups เห็นไหมว่าคุณทั้งคู่มีหัวใจเดียวกันมากๆเลยนะคะ มีหัวใจเดียวกันมากๆ Twin Flame ของคุณในครั้งนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนโสดหรือไม่ตัวคุณโสดมาค่อนข้างนานแล้ว เพราะมองไม่เห็นเอจี้ครอบครัว ถ้าคนคนนี้มีครอบครัวจริงเขาน่าที่จะเรียกได้ว่าไม่ได้มีภาระทางครอบครัวเยอะ สิ่งที่เขาเผชิญหรือว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในเวลานี้น่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน วุ่นวายกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องดูแลธุรกิจ เรื่องทำชีวิตวันนี้ให้มันดียิ่งขึ้นไป และเรื่องคุณกับเขาก่อนเข้านอน ต้องบอกว่าก่อนเข้านอน เพราะในทุกค่ำคืนเขาจะคิดถึงว่าเอ๊ะ มีใครสักคนรอเขาอยู่นะ เขาก็จะพยายามนึกว่าเขาหรือเธอคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง นิสัยเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเห็นภาพชัดคุณเหมือนที่คุณเห็นภาพชัดของเขา ถ้าเกิดว่าคุณมี dream list แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายแล้วคุณชอบคนแบบไหน ผิวพรรณลักษณะสูงต่ำดำขาวหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ย นะ เขาก็จะจินตนาการถึงคุณในแบบเดียวกันนะ คนคนนี้ energy หลักนะคะ ออกบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดแล้วก็เก็บตัวเยอะนะ เป็นคนที่คล้ายๆกันกับคุณ คือพอเวลามีเรื่องอะไรเขาจะชอบที่จะอยู่คนเดียว แล้วก็ชอบที่จะอธิษฐานภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนนี้พอเวลามีเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะไม่โวยวายหาคนคอยให้ความช่วยเหลือเลย เป็นคนที่เก่งฉลาดดูแลตัวเองได้มาตั้งแต่เด็ก ย้ำเลยตั้งแต่เด็ก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่กำพร้าด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่กำพร้า อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านครอบครัว หรืออาจจะสลับกัน แต่เวลาเนิ่นนานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เขาหรือเธอคนนี้เข้มแข็ง เข้มแข็งในทางที่ไม่ได้อมทุกข์อมเศร้าด้วยนะ เข้มแข็งในทางที่อุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะ Energy Nine of Cups ของคนนี้มีพร้อมทุกอย่างนะ ดังนั้นเวลาที่เขามาเจอคุณ เขามีความพร้อมจริงๆ พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะดูแลผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักจริงๆ หน้าที่การงานนะคะ เขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นนักลงทุนชั้นเยี่ยม อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นนักลงทุน นักเทรดหุ้นหรืออะไรต่างๆนานา เป็นเจ้าของธุรกิจแบบค่อนข้างที่จะเกือบ 100% เต็มนะ ว่าไม่เห็นเรื่องบริษัทหรือว่าเขาไปทำกับใครนะคะ หรืออาจจะสลับกัน เป็นคนที่ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดเอาอยู่เอารอดหมดนะคะ แล้วคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรทีละอย่าง ไม่ได้ทำทีละหลายอย่าง หมายความว่า ก่อนหน้าที่มาเจอคุณถ้าเขายังโสดอยู่ แปลว่าเขาเป็นคนบ้างานมาก หรือเป็นคนรักอิสระชอบท่องเที่ยว หรือเขาชอบตามหาความรักจากการท่องเที่ยว ถ้าเขารู้สึกว่ายังไม่ใช่ เขาก็จะเรียกได้ว่าไม่ยุ่งด้วยนะคะ ไม่มีพันธะผูกพัน นะ เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ชอบเล่นเกม หรือว่าชอบโม่โม่ซั่วๆไปวันๆนะ เป็นคนที่ ออกแนวไปทางรักสงบ ทำงานเย็นลงกลับบ้านแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ไม่ค่อยชอบเรื่องอบายมุขเท่าไหร่เลยนะดื่มได้สังคมนะแต่มองดูว่าเรื่องอบายมุขเนี่ยคลีนมากๆ 100% เต็มคนคนนี้มีฐานะดีนะเต็มไปด้วยเหรียญเลย Ten of Pentacles นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะแต่คนคนนี้เป็นคนที่ฐานะดีฐานะมั่นคงคุณทั้งคู่เนี่ยได้เจอกันในช่วงเวลาที่ผู้อ่านมองดูโดยรวมคุณทั้งคู่พร้อมคุณและเขาพร้อม คุณผู้หญิงที่ฟังคลิปนี้อยู่คุณอาจจะโสดมานานแล้วคุณมีความรู้สึกว่าก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีผู้ชายหรอกจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณมี twin flame อยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะพอใจคุณเปิดออกคุณเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะพักนี้รู้สึกเหมือนว่าจะอยากมีใครคุยด้วยหรือว่าเริ่มที่จะรู้สึกเหมือนจะมีใครสักคนเข้ามานะคะโชคชะตา The World นะคะก็หมุนวนให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันทันทีเลยนะ เดี๋ยวผู้อ่านดูเรื่องเวลาให้ไม่ต้องห่วง The World ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันหรือการเดินทางจะเชื่อมโยงทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันคุณทั้งคู่อยู่คนละซีกโลกคนละฟากฟ้านะแต่ด้วยโชคชะตาไม่ว่ายังไงแหละนะคะเขาจะรู้สึกถึงคุณและเขาจะจิ้มแผนที่เลยเห็นไหมคะเดินทางมาเจอคุณนะคะยังไม่ได้เจอกันแต่จะได้เจอกันนะคะ Page of Swords เนี่ย Energy ออกมาบอกว่ามันนับจากจบคลิปนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มคิดแล้วเริ่มคิดถึงคุณแล้วเริ่มรู้สึกอยากไปไหนสักที่และที่ที่นั้นก็คือที่ที่คุณอยู่นั่นแหละ นะทีนี้ระยะเวลา Page of Swords อาจจะประมาณ1เดือนขึ้นไปนับจากนี้นะคะ1เดือนบวกลบ คนคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนเห็นไหมคะเขามี Dream List นะ1 2 3 4 5 6หรือว่าภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยซึ่งก็คือคุณและตัวคนเองก็เรียกได้ว่าเขาอ่ะก็คือสเปคของคุณด้วยคือคนในฝันคือคนที่คุณอยากเจอทั้งนิสัยใจคอรูปร่างหน้าตาเห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้เลย นะคนคนนี้เป็นคนวางแผนในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะ ทีนี้เรามาดูเรื่องอายุกันหน่อยนะ ด้วยความที่ energy หลักของคนคนนี้เอาล่ะ คนคนนี้อายุจะมากกว่าคุณไม่น่าจะเกิน5ปีเนาะเอาเป็นว่า5ปีบวกลบก็แล้วกันนะหรืออาจจะสลับกัน แต่ว่าเป็นคนที่สุขุมลุ่มลึกแล้วก็เป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดีมากนะคะเป็นคนที่เดินไปไหนแล้วมันดูสง่าดูภูมิฐานนะคะเดินไปไหนก็มีแต่คนรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจกับคนคนนี้ Energy ออกมาเป็น Ten of Cups นั่นหมายความว่าเขามีแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากพบรักอยากจะสร้างครอบครัวกับคนที่เขารักเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ The Sun เนี่ย Energy ออกมาดีมากๆสำหรับคนคนนี้นะคะ และ The Hermit คุณทั้งคู่ได้เจอกันตามแรงอธิษฐานแน่ๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ นะ อาจจะไม่ได้ยกมือพนมเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติ เขาอาจจะนึกในใจว่าโอเค ผู้หญิงที่เขาอยากเจอคือคนนี้คนนี้คนนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเขาก็ได้เจอ ส่วนตัวคุณถ้ามูเตลูไว้นะคะ ก็เตรียมแก้บนได้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าคุณคงจะได้เจอเขานับจากนี้1 เดือนขึ้นไปบวกลบ ช้าไปกว่านั้นเหรอ ผู้อ่านให้ปีหนึ่งอะ แต่ว่าผู้อ่านรู้สึกว่ามันไม่น่านานขนาดนั้นนะคะ ผู้อ่านให้เวลาเป็น1 เดือนบวกลบดีกว่า คุณทั้งคู่มีเกณฑ์เจอกัน นะ แล้วก็ค่อนข้างแน่ชัดด้วยว่ารักของคุณครั้งนี้อาจจะเป็นรักระยะทางไกลนะจ๊ะ กับคู่รักที่มีความต่าง ถ้าคุณเป็นคน ที่เรียกได้ว่าไม่คาดฝันว่าจะได้เจอคนที่บุคลิกหน้าตาแบบนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณแอบนึกไหมไว้ว่าคุณชอบนะ คนคนนี้ลักษณะหน้าตาเขาจะคล้ายๆดาราบางคนนะคะ ที่คุณปลื้ม ต้องบอกว่าแบบนั้น อาจจะผมทองตาฟ้า คุณผู้ชายก็อาจจะได้ผู้หญิงที่เขาชอบทำสีผมสีน้ำตาลเหลือเกิน ตาสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกมันดูน่ารักจังเลยนะคะ ผิวขาวนะคะ ไปทางผิวขาวหรือผิวสองสีได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่เขาเชื่อมโยงกับทางตะวันตกซะเยอะ นะคะ ทางตะวันตกซะเยอะทีเดียว ดังนั้นคุณผู้ชายถ้าคุณผู้หญิงของคุณไม่ใช่ชาวต่างชาติเนี่ย เขาจะมีกลิ่นอายแบบตะวันตก ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเขาก็จะเหมือนแนวตะวันตกเนาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างจะปราณีตหมดเลยนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าคุณมีเกณฑ์ได้แฟนชาวต่างชาติค่อนข้างสูง หรือถ้าคนไทยก็อย่างที่ผู้อ่านบอกเขาจะมีกลิ่นอายของความเป็นตะวันตก การแต่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างออกแนว western นะคะ ไม่ได้ออกแนวโอป้าเท่าไหร่เลยอะออกแนว western style นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆเลยอะชอบประมาณนี้ ระยะเวลาบอกไปแล้วนะ งานเงินบุคลิกบอกไปแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเร็วๆนะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู future กันหน่อยดีไหม เดี๋ยวเรามาดูอนาคต หน่อยว่าระหว่างคุณกับ Twin Flame นะ มีอะไรที่ Universe อยากที่จะบอกบ้างนะ Win-win outcome คุณทั้งคู่เป็นของกันและกันนะ ความรักครั้งนี้ลงตัว เพราะว่าคุณเป็นคู่เหมือนคู่แฝดทางจิตวิญญาณนะ แล้วก็ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้เกณฑ์การแต่งงานมีแน่ๆ 100% เต็ม นะ แล้วคนคนนี้อาจจะ เป็นชาวราศีตุลหรือว่าชาวราศีตุลเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอคนคนนี้ด้วยก็เป็นไปได้ คนคนนี้เนี่ยพอคุณได้เจอคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องดีลกับทางหน่วยราชการสถานทูตในเรื่องเอกสารค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการหย่าร้างหรือตัวคุณเคยผ่านการหย่าร้างมาก่อนแต่ทุกอย่างบอกเลยว่า energy นี้ออกมาบอกว่ามันเป็น new relationship เป็น new karma ที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนะเป็นความรักที่มันคู่ควรแล้วมันยุติธรรมสำหรับคุณจริงๆนะไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังเสียใจจากอะไรมาก็ตามแต่ว่ากับ Twin Flame ของคุณคนนี้คุณได้กลับคืนมาจากเขาทั้งหมดนะ โอเคค่ะ Energy ทั้งคุณและเขานะคะมันคือแรงดึงดูดถึงกันดังนั้นถ้า ในอนาคตนะคะก็อาจมองดูว่าอันใกล้นี้ด้วยนะคุณทั้งคู่เนี่ยพอเวลาที่ได้เจอกันน่ะถามว่าเจอกันแล้วจะรู้ได้ไง มันจะมีแรงดึงดูดถึงกันไม่อยากห่างกันเลยนะแล้วพอเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยความสัมพันธ์มันดีวันดีคืนมันลงตัวนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะก่อนที่คุณจะได้เจอกับ Twin Flame ของคุณ Energy ออกมาบอกว่าให้ out of comfort zone นั่นหมายความว่าพอหลังจากที่คุณได้เจอเขาแล้วคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะนะเตรียมสนุกสนานได้เลย <laughs> คุณไม่เคยขึ้นเครื่องบินคุณจะต้องได้ขึ้นเครื่องบินนานหลายชั่วโมง มองดูว่าอยู่น่าจะเป็นแถบยุโรปแน่ๆเลยนะคะคุณผู้ชายก็อาจจะ ไม่เคยเดินทางไปหาใครบ่อยเท่านี้แต่คุณก็อาจจะต้องมีเดินทางไปหา Twin Flame ของคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะอย่าให้อะไรมาทำลายความฝันระหว่างคุณกับเขาเด็ดขาดเลยเพราะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะเป็นความรักที่สวยงามแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่คนรอบข้างรู้สึกอิจฉาขึ้นมาทีเดียวนะคะ เอาละ ขอข้อความจาก Universe นะสำหรับคุณแต่เสียงจะสูงไปไหนเนี่ยด้วยความที่หลอดลมนะ เอาล่ะ Energy มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนับจากนี้ Angel ออกมายืนยันแล้วนะคะคุณมีเกณฑ์การ transform เกิดขึ้นหลังจากที่ได้เจอ Twin Flame แล้วก็ก่อนที่ได้เจอ Twin Flame ของคุณเรื่องราวต่างๆที่ไม่สบายใจซะค่ะกลับมามีความสุขในปัจจุบันแล้วก็เตรียมรอรับนะคะคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณได้เลยเรียกได้ว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะ เปลี่ยนแปลงทั้งฐานะการเงินการเดินทางการเรียนรู้ด้านภาษาการงานถ้าเกิดว่าจะต้องย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะให้โฟกัสไปที่ positive นะคะโฟกัสไปถึงสิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะโฟกัสไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการ เอาละ ในท้ายที่สุด ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณ Angel Whisper สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้คุณเสมอนะ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ คอยปกป้องคุ้มครอง คอยดูแลคุ้มกัน และคอยบอกข่าวคราวผ่านทางความรู้สึกให้คุณได้รู้นะ อย่างที่ผู้อ่านบอกคุณจะรู้สึกได้เมื่อเวลาที่คุณใกล้ที่จะเจอเขาหรือเธอคนนี้แล้วนะคะ จงมีความสุขเพื่อต้อนรับความสุขหรือเพื่อดึงดูดความสุขให้เข้ามานะคะ มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น สำคัญเลยคือความสุข เราไม่รู้หรอกว่าโลกใบนี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก วันนี้ทำวันนี้ให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายใช่ และทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อที่วันนี้จะกลายเป็นอนาคตที่ดีในวันข้างหน้า และจงมีความสุขกับปัจจุบันซะ จงเห็นคุณค่าในตัวคุณเองเยอะๆนะคะ เอาใจใส่รักใคร่ตัวคุณให้ดีนะคะ เพื่อรอวันที่จะได้เจอกับ Twin Flame ของคุณ ขออภัยสำหรับเสียงอีกครั้งหนึ่ง และขอให้คุณโชคดีได้เจอ Twin Flame ของคุณ ไหนดูซิว่าเลขนำโชคของคุณหนนี้คือเลขอะไร 24 ไม่ใช่ <laughs> ผู้อ่านลืมดูเลขนำโชคให้คุณไง 24 ไม่ใช่หรอก 24 ไม่ใช่ ไม่ เราจะเสียเวลากันอีกสักหน่อยไม่ได้ ผู้อ่านก็อ่านจนกระทั่งเพลินลืมดูให้ ไม่ 58 ไม่ค่ะ โอเค เลขนำโชคของคุณคือ หมายเลข 17 นะคะ ไม่ใช่ค่ะ 71 เอางี้ 1771 หมายเลขนำโชคของคุณคนนี้ ถ้าคุณบังเอิญเจอเข็มนาฬิกานะคะ 17 และ 71 นะคะ ขอให้คุณนะคะ เรียกได้ว่าตั้งสมาธิ 1 นาที แล้วก็ขอในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะคะ 1 ข้อ ถ้าใครบอกว่าอาจารย์ขาหนูไม่มีโอกาสได้เจอก็ได้เจอหมายเลข 7117 ในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะคะ แล้วแองเจิลจะอยู่เคียงข้างคุณ จะคอยอวยชัยให้พรคุณ ที่จะทำให้คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณปรารถนา พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ